สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Battle Cat นะครับผมก็เกม Battle Cat นะก็มีการอัปเดตนะครับให้มันมีภาษาไทยนะผมนะอันนี้ก็จะเป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะครับผมเพราะว่าเกม Battle Cat เนี่ยจริงๆมันก็มีแต่ภาษาแบบ ของประเทศนอกนะคุณนะ <laughs> นะครับทุกคนก็มีการเพิ่มมาใหม่นะครับเป็นภาษาไทยนะก็ทำให้เรานั้น เล่นง่ายมากขึ้นนะครับผมนะอาจจะดึงดูดคนไทยนั้นให้เข้ามาเล่นเยอะนะครับผมนะแต่ตามจริงมันก็มีคนไทยเล่นเยอะแล้วแหละเกม Battle Cat นะก็เป็นเกมแบบสไตล์แบบเหมือน LINE Rangers นะครับผมมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนขนาดไหนนะแต่ก็ จะมาเล่นนะครับเป็น EP ที่1นะครับผมนะแบบ ลงเกมอื่นบ้างนะครับนะ อันนี้ผมก็กดเข้ามาเล่นด่านแรกนะครับผมอันนี้เอามาพากเอานะทุกคนนะ นี่ทุกคนมันก็จะเป็นตัวแมวแบบนี้เลยนะครับผมก็ ตะมูตะมิเลยนะ ปะ ปล่อยแมวมาแล้วครับก็ ป้อมใครแตกก่อนนะครับก็ชนะนะนั่นแหละ นี่ปล่อยแมวไปครับ แมวคือแบบมันจะมีแมวที่มันแปลกๆนะทุกคนนะแมวแบบแปลกๆแบบโคตรเยอะเลยนะครับผม ตัดมาอีกทีนะครับก็อันนี้ก็เกมได้สอนใช้ RPG นะครับผมก็ยิงสาดไปนะก็ค่อนข้างที่จะ เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยงามนะผมนะก็เป็นเกมแบบเรียบๆง่ายๆนะคนนะแต่เล่นแบบ สนุกอยู่นะแต่ผมก็ได้ไปดูคลิปยูทูบเบอร์ พวกคนดังๆนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับเกม Battle Cat นะก็ เกมนี้นะครับ ก็ยังไงผมดูจากทรงแล้วค่อนข้างที่จะเล่นยาก นิดนึงนะ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม นะ ก็จะเป็นการสุ่มกาชาเหมือนเกม LINE Rangers เลยนะครับผมนะ อันนี้ผมก็กดดูมั่วแล้วผมเห็นอะไรสีแดงนี่ไม่ได้ต้องกดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเติมนะช่างมันเถอะนะครับผม อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับใครรู้นะครับก็ช่วยแนะนำผมมาได้นะครับผมก็ไม่ ทราบเหมือนกันนะ โอเคแล้วผมก็ได้ตีด่านแบบยาวๆเลยนะครับผม ก็มัน เขาสอนนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรให้ตีแล้วมันก็มีแต่อันเดียวนี่แหละ ตัดมาทีนะครับยังไงทุกคนมันเป็นการอัพ ตังนะครับผมอัพให้มันเป็นเลเวล2นะครับไอ้ตังหลอดข้างบนทางด้านขวาเราเนี่ยมันจะเพิ่มแล้วเห็นไหมผมอัพเป็นเลเวล2มันก็จะเพิ่มเป็น150นะผมนั้นก็ค่อนข้างจะเหมือน LINE Rangers เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่า เกมนี้เปิดนาน หรือยังนะน่าจะนานแล้วแหละทุกคนก็ ไปดูของคลิปต่างประเทศก็ประมาณ6ปีเลยนะ5ปีว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้ที่เขาก็ลงเกมเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเกม Battle Cats เนี่ยก็โอ้โหตัวแบบ เล่นไปแบบนานๆมันจะมีตัวแบบเหมือนตัวอนิเมะ ยังไงอะมาให้สุ่มนะทุกคนนะก็แบบเท่ดีนะผมก็อยากจะลองเล่นดูนะแหละมันแบบ สีสันใหม่ๆดูนะครับนั่นแหละก็แปลกใหม่ดีนะมันมีตัวละครอนิเมะมาด้วยนะครับผม มีตัวเท่ๆเยอะเลยแหละ ก็ ผมกลัวแต่แบบมันแบบยังไงเล่นยากเกินไปนะ <laughs> เล่นยากเกินไปนี่ก็อาจจะมีหัวร้อนกันบ้างนะครับผม ก็เป็นปกติของเกมแหละยากก็ไม่เป็นไรแหละ ก็ เล่นไปเรื่อยแหละเหมือนไลน์เจอร์ครับผมเกลือแล้วก็เล่นต่อไปนะ โอ้โหนี่ก็ได้รับ EP มา 1,300 แล้วผมชนะนะ แล้วคืออันนี้ผมทำอะไรต่อวะเนี่ย ผมน่าจะได้ตัวใหม่นะครับเป็นแมวนะครับผมนะแมวแท้งนะครับผม ใช่ไหมว่าใช่แหละเป็นแมวตัวยาวๆนะครับก็ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นป้อมนะครับส่วนใครที่อยากแนะนำผมมาก็แนะนำมาได้นะผมนะว่าป้อมไหนนะควรอัพก่อนนะ นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้เลยละกันอันนี้ก็เป็นภารกิจนะผมรับเป็นอาหารแมวครับ20อาหารแมว ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการตีด่านแบบ ยาวๆเลยนะ ตัดมาทีนะครับผมจะมาลองปล่อยตัวใหม่ดูครับไอแมวยาวนะครับผมก็ มันจะเป็นตัวแท้งนะครับมาดูกันว่ามันจะ skill เป็นยังไงนะครับผมนะการโจมตีของแมวแปลกๆตัวนี้นะ มาดูนะครับทุกคน ปึ๊บโอ้โหมันใช้หัวหม่งครับผมนะอะไรครับเนี่ย แมวโคตรเถื่อนนะเกมนี้ มีหมามีงูด้วยนะครับผมโอ้โหมีตัวแบบแปลกๆนะครับนะ แมวตัวกลมๆนี่ก็ถือว่าแปลกแล้วนะครับผมนะใช้ฟันเขมือบนะครับก็ค่อนข้างที่จะ นะก็ แปลกนั่นแหละนะแปลก จนไม่มีอะไรแบบ จนหาคำพูดแบบไม่ได้นะผมนะแปลกเกินนะ ผมจะพูดเสียงเบาเพื่อ โอเคตอนนี้ก็น่าจะชนะง่ายๆนะครับเพราะว่าแมวยาวนั้นเราแบกนะครับผมก็โอ้โหสวบแบบไม่สนลูกใครนะจังหวะนี้ ตัดมาทีนะครับผมก็ได้แมวตัวใหม่นะครับผมเป็นแมวขวานนะครับโอ้โหทุกคนแมวถือขวานนะครับอะไรกันครับเนี่ยเป็นอะไรที่ ดิบเถื่อนมากเลยผมตอนนี้เราก็เจอกับที่ประเทศไทยนะครับผมโอ้โหตีกับประเทศตัวเองนะครับประเทศไทยนะ เฮ้ย ผมว่าในอนาคตนะผมอาจจะได้แมวที่มันแปลกกว่านี้ก็ได้นะครับผมโอ้โหขนาดนี้มันแบบ ยังมีแมวถือขวานนะแต่โมเดลป้อมเนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆเลยครับผมเป็นโมเดลวัดนะครับผมนะเฮ้ยไม่ใช่เป็นโมเดลแบบทรงไทยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามไปนะเฮ้ยน่าสนใจว่ะทุกคนเกมนี้ อาจจะทำ EP ต่อไปก็ได้นะครับผมนะถ้ามันมีคนดูนะ <laughs> อันนี้ผมก็รอ ปล่อยแมวขวานนะครับผมไม่รู้ว่าผมได้ปล่อยหรือเปล่านะไอ้ด่านนี้นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันวะ ก็ทุกคนก็ดูไปเลยนะครับผมนะ ก็ส่วนใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะครับถ้าเห็นคลิปนี้นะก็ช่วยกด ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะผมนะถ้าใครดูถึงนี้นะครับที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะหรือว่าผู้ติดตามเก่านะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะผมนะ คอมเมนต์มาว่าแบบ ผมผู้ติดตามใหม่ครับหรือว่าผมผู้ติดตามเก่าอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะเอ้ยนี่ไงทุกคนผมปล่อยแมวขวานมาแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะ เฮ้ย เถื่อนนะทุกคนแมวตัวนี้โอ้โหสับทีหัวโยงนะครับผม นี่ก็ปล่อย RPG ช่วยนะครับ เฮ้ยทุกคน มันมีตัวคนเล็กๆด้วยอ่ะทุกคนมันคืออหย่างนะ เฮ้ยอะไรคือครับนี่อ่ะโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งแบบเจออะไรแปลกๆนะ โอ้โหโคตรเท่ แต่ก็เท่ไปอีกแบบนะก็ เฟี้ยวจัดเลยนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ได้เล่นด่านเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ EP มา 1,900 นะครับแล้วก็ได้ EP มาอีก 2,000 นะครับผมก็บวกเป็น 4,000 นะครับก็ถือว่า เยอะโคตรๆเลยนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็จะเอาไปอัพตัวแหละทุกคนไม่มีอะไรมากหรอก ก็เล่นใหม่ๆก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีระบบเลเวลให้ดูหรือเปล่านะผมนะเลเวลที่เราแบบอัพอ่ะ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะนั่นแหละช่างมาเถอะ ก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับนะ อันนี้ว่าแต่ผมกดอะไรวะอ๋อกดตีด่านนะก็เป็นด่านของกัมพูชานะครับผมก็มาดูกันว่าด่านของกัมพูชานะป้อมเขาจะเท่หรือเปล่านะครับนะ เอ้ยเอาเรื่อง โคตรเฟี้ยวทุกคน ดูป้อมดิเป็นหน้ารูปยิ้มอ่ะ สวยวะ detail สวยมากเลย แต่ตอนนี้ผมอยากได้ผมอยากสุ่มหาตัวละครนะครับผมอยากดูตู้นะว่าตู้นั้น มันเป็นยังไงนะตู้สุ่มนะ ก็อยากเห็นมากๆเลยนะครับก็น่าจะเล่นไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะ ให้แบบ น่าจะเล่นด่านให้มันสูงๆนิดนึงนะ จะปลดล็อกนะครับตามเลเวลนะ อันนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม นี่ก็ดูผมเล่นด่านไปเลยละกันนะ แล้วก็ตัดมาทีนะครับผมมาเจอไอ้ตรงนี้นะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมก็ได้กดไปช่องแรกแล้วผมก็ได้รางวัลที่1นะครับผมได้อะไรมาทุกคน เป็นอะไรอาหารแมวเหรออุ้ยอะไรครับเนี่ยมีอาหารแมวนะทุกคนนะ มันก็แปลกนะ มีอะไรแต่แปลกๆนะครับผม อันนี้ EP ผมก็มีอยู่ที่ 6,200 นะครับผมทุกคนนะ นี่ผมทำอะไรต่อวะ ผมน่าจะมาอัพตัวเลยไอแมวนะครับแล้วก็อัพไอแมวไอ้นี่นะ น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่า EP นั้นจะหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็ตีฟิลิปปินส์นะครับศึกเริ่มขึ้นแล้ววู้ฮู้ มาดูป้อมครับฟิลิปปินส์นะป้อมเขาเป็นยังไงนะ อันนี้ผมทำอะไรวะ แต่ไอตัวมอนเขามันก็ยังเป็นตัวงูเหมือนเดิมนะทุกคนนะผมก็ยังไม่เห็นเปลี่ยนเลยนะครับผมเนี่ยไอตัวงูกับไอตัวหมาเนี่ย เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะ ตัดมาทีนะครับอันนี้ก็เป็นแมวนินจานะครับให้ผมใช้อาหาร หมาเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนอาหารแมวนะครับ50อันนะก็ผมก็ได้ซื้อไปแล้วแล้วก็ผมก็ได้อัพเลเวลมันไป ถึงเลเวล4เลยนะก็น่าจะเป็นตัวที่น่าจะ โหดอยู่นะไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับผมก็ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรทุกคนก็เป็นการมา ดูนะครับว่าระบบเกมนั้นเป็นยังไงบ้างนะผมนะโอเคครับคลิปหน้าน่าจะเป็นยังไงทุกคนน่าก็รอชมกันได้แล้วผมนะเจอกันคลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ บาย เฮ้ยผมได้แมวใหม่ไปแล้วทุกคน แมวยาวไปแล้วป่ะ